อ่ะโอเคมาแล้วท่านผู้ชมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับปั่นยูสคนดูวันนี้นะครับ เราอยู่กับยูแรกจากคุณเพียวนะครับผมโอ้ <coughs> bet 20นะผู้ชมนะครับผมก็จัดไปนะครับ คุณเพียวบอกขอ bug แบบเนาะแบบหยองหน่อยนะครับอยากผม bug แบบผมมัน bug แตกไหม เขาเรียกว่า bug แตกไหมนะมีใครดูไปหรือยังคลิปเมื่อวานนะ ผมไปย้อนดูแล้วผมไม่ได้มองหน้าจอจังหวะเข้าฟรีนะครับ ก็เลยไม่ได้ตกใจไม่ได้เห็นว้าวอะไรนะไปดูย้อนหลังแล้วเห็นแล้วนะครับผมแล้วก็เมื่อวานนั่งคิดอยู่สักพักหนึ่งนะครับว่าจะเอายังไงจะบอก <laughs> สปอนไหม ผมก็ไปแจ้งเขาแล้วแหละนะครับ ว่ามันมี bug scatter 2ตัวนะครับ แต่ว่าคือทางตอนแรกผมจะโดนยึดเครดิตเลยนะครับ ผมจะโยนยึดเลยนะครับ ก็คือจะโดนยึดที่เข้าฟรีอ่ะคืนหมดเลยนะครับ แต่ผมก็แย้งไปว่าผมกดซื้อฟรีนะ ผมไม่ได้ หมุนเข้าเอง นึกออกไหม ผมกดซื้อฟรีนะ แล้วมันเป็นอย่างนั้นนะครับ ผมไม่ได้เข้าฟรีเอง นึกออกไหมผมไม่ได้หมุนแล้วมัน scatter 2ตัวแล้วเข้า ถ้าเป็นอย่างนั้นเขาน่าจะแจ้งการเล่นผิดปกตินะครับ เพราะว่า เวลาเราไปถอนทาง หลายที่เขาก็คงตรวจสอบใช่ไหมว่าแบบมันมี bug มีอะไรไหม ถ้าเจอดอกเนี้ยก็น่าจะไม่ได้ถอนนะครับ แต่ว่าก็คือเป็นว่าผมแย้งไปว่า เฮ้ย อันเนี้ยคือผมซื้อฟรีเข้านะ มันไม่ได้เข้าเอง ใช่ไหมคลิปเมื่อวานผมซื้อฟรีเข้านะมันไม่ได้เข้าเอง แล้วทำไมผมต้องรับผิดชอบนะครับเขาก็เลยว่าตอนแรกก็ <coughs> แหม จะออกลูกออกเสียงอยู่เหมือนกัน <laughs> นะครับนะครับเหมือใกล้หมดสปอนก็เลยทำอย่างนั้น งงเหมือนกันนะไม่เป็นไรนะครับเขาว่าผมหยอกเล่นนะคือไม่เกี่ยวกับใกล้หมดสปอนหรอกนะครับ ถ้าตัวเกมมันบั๊กเขาก็ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ นะก็เอาเป็นว่านะครับทุกอย่างเคลียร์ด้วยกันไม่มีอะไรนะครับ ก็คือให้มันเป็นไปตามที่เห็นในคลิปเลยนะครับไป นะครับผมถอนแล้ว <coughs> ผมถอนแล้ว สรุปก็คือคอนเทนต์ดันไปแสนผมไม่เอาแล้ว เพราะว่าเขาบอกให้ผมถอนเลยนะครับ ผมก็เลยถอนเลยนะครับผมผมถอนออกมาแล้วนะไอ้40,000 กว่านะ ก็ไม่ได้เล่นแล้วนะครับ ผมไม่ได้เล่นต่อแล้วนะครับ ถอนออกมาเลยมีปัญหาเยอะ ไม่ได้มีปัญหาเพิ่งมีนั่นแหละนะครับ แล้วก็ ผมก็ขี้เกียจลุงลังยุ่งยากวุ่นวายผมก็เลยถอนเลยนะครับผู้ชมเดี๋ยวผมเติมเข้าไปใหม่สัก10,000ไปเล่นสนุกสนานของเราดีกว่านะครับผมไอ้ส่วนที่มันบั๊กก็ จริงๆอ่ะ ไม่แจ้งเขาก็เจออยู่ดีนะครับ เพราะว่าเวลาเราถอนยอดใหญ่เขาเช็คว่างั้นนะครับ ถ้าไปเช็คแล้วเจอการเล่นผิดปกติอีกนะครับเขาก็จะ อันนี้เรานะครับแต่ไม่เป็นไรนะก็ขอบคุณซูเปอร์คัพมากที่ให้โค้ดกันมาเยอะแยะเลยนะครับ ก็ผมก็ เดี๋ยวผมเอาโค้ดไปแจกให้หมดเลยนะครับ วันนี้น่าจะทยอยแจกจนสิ้นเดือนนะครับผมแล้วเราไป เล่นกันต่อดีกว่าเดี๋ยว 1,500 แล้วตอนนี้ <coughs> เดี๋ยวสาวถ้ำรอบเย็นค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวกดซื้อฟรียับๆเลยวันนี้ผมก็ซื้อ วันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะซื้อฟรีสาวถ้ำด้วยนะครับแล้วก็ตอนเย็นผมก็จะซื้ออีกนะครับซื้อหมุนสลับซื้อเลยปึ้งปังปึ้งปังให้มันถ้ามันเข้า scatter 2ตัวอีกผมก็จะทักมันตรงนั้นแหละแต่ว่ามันเกิดขึ้นนานมากนะมันไม่ค่อยผมก็ไม่ค่อยเห็น bug นะเพิ่งเจอนี่แหละนะครับ แต่ไอ้ข้อกรณีแบบของผมเนี่ยหนึ่งคือมีคลิปนะครับ หนึ่งคือมีคลิปผมเอาคลิปไปให้ดูว่าเนี่ยผมซื้อฟรีนะ ผมมีคลิปในช่อง คุณเป็นสปอนผมด้วยมาดูด้วยนะครับก็มันก็เลยง่ายแบบว่าเราไม่ได้หมุนเข้าเองนะครับผมเราซื้อฟรีแต่ว่าตอนนี้ หมุนเข้าเองเนี่ย <laughs> เหลืออยู่1,000 เดียว อ่ะช่างมันไม่เป็นไรนะครับผมผ่านไปแล้วนะครับผมสำหรับใครที่เจอบั๊กก็ โอ้โห เวลาเล่นอยากให้อัดคลิปไว้มากนะครับเพราะว่ามันจะสามารถไปแย้งได้นะครับผม นี่ขนาดเขาเป็นสปอนผมนะเขายังจะไม่ให้ผมถอนนะดอกแรก ผมแบบโอ้มันบั๊กเพราะอะไรถ้ามันเป็นเหมือนที่เขาพูดนะผมหมุนเล่นแบบนี้แล้วผมเข้าฟรี scatter 2ตัวเข้าฟรีแตกผมบอกเลยนะว่าผมไม่ได้นะผมไม่ได้เลยนะอันนั้นคือเขาพูดเลยนะว่าไม่ได้นะเข้าฟรีแบบ2ตัวผมงงเลยเฮ้ย มันไม่ได้เกิดขึ้นที่ตัวผมไง แล้วก็ เราซื้อฟรีไงนึกออกปะเราซื้อฟรีอ่ะยังไงมันก็เข้ามันการันตีเข้าฟรีอยู่แล้วเพราะเรากดซื้อไง เดี๋ยวผมจะไปพูดอีกทีนึงในคลิปสาวถ้ำรอบเย็นแล้วกันนะครับ อ่ะคลิปนี้ประมาณนี้กันก่อนนะดูยูทคุณเพียวก่อนตอนนี้เหลือ1,000 <laughs> ปาด บ่มีอย่างเลยฮะมันเนี่ย เดี๋ยวอีกอายุต่อไปเนี่ยซื้อฟรีเดี๋ยวมานั่งลุ้นกันมัน scatter ครบไหม ครับผม อ่ะก็เห็นหลายคนนะครับคอมเมนต์กันเข้ามาอยู่นะครับในเรื่อง นี่แหละเรื่องบางวันคือผมเห็นแล้วแต่ว่าผมแค่ไม่ผมคิดว่าผมเห็นอะไรแบบผมก็ เพิ่งเห็นแล้วก็ไม่ได้อะไรนะครับก็เลยไม่ได้ไป ตอบคอมเมนต์อะไรทุกคน นะครับ เดี๋ยวอธิบายแบบชัดเจนอีกทีนึงในสาวถ้ำแล้วกันผมคลิปนี้ผมขอตั้งใจเล่นให้คุณเพียวอีกหน่อยเหลือ1,000 เดียวเลย ไม่แตกเลย ตายแล้วท่านผู้ชม อันนี้มี 1,400 เอา สู้อีกหน่อยนะไอ้น้องกลับไปก่อน เอ้าฟรีเกมว่ะ กี่ตัวเมื่อกี้ ฮะกี่ตัว4ตัวอยู่ เนี่ยถ้าสมมติว่าเมื่อวานเนี่ยผมหมุนแล้วมันเข้าฟรีแบบเนี้ย แบบลง2ตัวแล้วได้เล่นฟรีอ่ะ จบนะครับมันไม่มีผมลองสอบถามแล้วมันไม่มีนะถ้าแบบว่า เกมบั๊ก แบบเข้าฟรีแล้วแบบ ยังไงอ่ะ คือเขาจะเรียกว่าเป็นการเล่นที่ผิดปกติเลยนะครับแต่เราไม่ได้ผิดนะ มันจะเรียกว่าการเล่นที่ผิดปกติเลยแบบเคยบั๊กแบบว่า ลายเกมไม่ต่อกันแต่ได้ไหมแต่มันเข้าอ่ะอันนั้นก็ การเล่นผิดปกติเหมือนกันแต่เราไม่ได้ผิดนะแต่ว่าเขาแค่จะ cancel นะครับอันนี้ผมถามเช็คมาให้ละ นะครับ ทุกที่เลยแหละแทบจะทุกที่เลยนะครับ เพราะงั้นเกมบั๊ก ไอ้เหี้ยไม่ใช่เจ้าของเกมจะตอบได้ไงมันก็คงมีเกิดขึ้นเรื่อยๆแหละนะครับเกมโลกใบนี้ บั๊กเยอะแยะมากมาย ว่ากันไป แต่ว่าคงไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆนะครับแต่ผมแม่งช็อกเลย ผมเป็นผู้โชคดีเฮ้ยเนี่ย2ตัว ไม่เข้า โอ้ เข้าฟรีก็ไม่ได้เนาะคุณเพียวเนาะเป็น20นะครับ โอเคอีก1ยุทธเดี๋ยวเราไปซื้อฟรีกันน่ะเดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นยังไง โอเค800สุดท้ายแล้วโอ้โห ทรงไม่ค่อยดีเลยว่ะ โอ้โห ไม่ได้อะไรเลยนะตอนนี้ ค้างด้วย หมุนติ้วเลยทีนี้ท่านผู้ชม เรียบร้อยหลุด เรียบร้อยหลุดนะผู้ชม โอเคอีก500ลุ้นกันต่อ ล็อกยุทธไปเนี่ย วิ3ตัวแล้วก็บัค3ตัวเข้าฟรี ไม่เข้าอ่ะ โอ้ย500สุดท้ายของเราจะฟื้นไหมเนี่ย จะฟื้นไหมเนี่ย โอเคคุณเพียวผมเก็บไว้ให้100นะ คุณเพียวนี่เป็นคนที่คุยกับผมทุกวันจริงๆนะครับไม่เก็บแล้ว <laughs> โอเค <coughs> ไว้รอบหน้าขอให้ดวงดีนะครับขอบคุณยูที่ร่วมสนุกนะครับเราไปซื้อฟรีอีกเกมหนึ่งครับไม้เดียวเจอกันทุกคนเอามา ก็ถ้าจะปั่นก็ปั่นในสุดบ้างกันนะครับขอบคุณคุณแม็กนะครับส่งมา 5,000 พี่ซื้อให้ผมบ้างเผื่อมันบั๊ก สรุปวันนี้แม่งปั่นยูกูรูสาวท่าหมดเลย อ่ะมาเริ่มเลยนะครับ2ตัวไหม4ตัวว่ะ ถ้า4ตัวนี้ผมว่าไม่แตกแน่เลย <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นเอามาลุ้นกันนะครับไป เป็นยังไงนะครับ อีกหนึ่งยุทธกับสาวถ้ำนะผู้ชมนะครับเดี๋ยวผมพูดอีกทีนึงในคลิปสาวถ้ำรอบเย็นนะครับยุทธผมแล้วกันนะครับว่าเหตุการณ์เมื่อวานเกิดขึ้นยังไงเป็นยังไงมายังไงนะครับผมเดี๋ยวเรา คุยกันอีกทีในตรงนั้นนะครับผม ผมเอาจริงผมก็เพิ่งเห็นตอนผมลงคลิปไปแล้วคนดูเมนนั่นแหละเพราะว่าผมไม่ได้ดูจอจริงๆนะครับผมแล้วก็ ต่อให้ผมเห็นก่อนผมก็คิดว่าผมก็เอาลงอยู่ดีนะครับผมเพราะว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นต่อหน้าผมนะ ผมก็อยากให้คนดูได้เห็นด้วยเลยนะครับอ่ะเรียบ ไอ้เหี้ย 5,000 ได้600ไอ้สัส เจอกันครับบ๊ายบายทุกคน ขอบคุณทั้งสองยุทธเลย